สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไย แล้วก็น้องหมา แล้วก็อ้ายชายนะคะ อีกเช่นเคยนะคะทุกคน ในตอนเย็นๆนะคะ หลังเลิกงานค่ะทุกคนนะคะ พอมาฮอดแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ้ายชายนะคะ คิดฮอดหมาน้อยแฮงเนาะค่ะทุกคน คิดฮอดน้องหมา ก็เลยให้รางวัลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่าค่ะทุกคน ย้านเพิ่นเครียดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาให้ขนมน้องหมานะคะ เป็นรางวัลนะคะทุกคน
นั่งลง นั่งลงก่อน
เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน
นั่งลง นั่งลง
พ่อย้ายไปไส <laughs> ก็แล่นนำพ่อแตกยาวๆค่ะทุกคนนะคะ เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ นะคะเนาะ <laughs> พ่อเอิ้นแม่โกโก้ บอกว่าแม่โกโก้มากินด้วยกันแล้วนะคะ เอ้ย มีแต่คนรักพ่อเนาะ ดูสิ จะไม่ให้รักยังไงเนาะ พ่อน่ารักแล้วก็ใจดีสุดๆเนาะ ดูสิ โอ้ย ทุกคน นี่แหละนะคะเนาะ ความรักของหมาน้อยนะคะ กับคนนะคะ ทุกคน ความรักความผูกพันนะคะเนาะ เฮาก็เป็นห่วงเพิ่นนะคะ เวลาเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่นก็คิดนำเพิ่นอ่อมล่อมอ่อมล่อมนะคะเนาะ ว่าเพิ่นสิอยู่กินจั่งใดเนาะนะคะ เพิ่นก็คิดฮอดเจ้าของคือกันเด้อค่ะทุกคน พอมาฮอดนี่ โอ้ หันมาแล่นใส่พ่อเลยค่ะทุกคน <laughs> กระดิกหางดิกๆ มื้อนี้ค่ะ พุ้นน่ะพ่อ โอ้โห พ่อแกล้งแม่โกโก้อีกแล้วนะ เดี๋ยวแม่โกโก้โมโหนะคะ ทุกคน เบิ่งพุ้นน่ะ เฮ้ย ตาฮักตาแพงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ <laughs> เบิ่งเจ้าลาเต้ น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยทุกคน เบิ่งแหน่ค่ะ <laughs> พ่อบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เจ้าลาเต้ ลาเต้นี่ลูกรักของพ่อนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่ แล้วก็กะแหล่งน้อยนะคะ แล้วก็แม่โกโก้นะคะ ตอนนี้เป็นสี่สหายแล้วค่ะทุกคนนะคะ เอาร่วมกันเลยเนาะ เป็นสี่สหายเลย สี่สหายจอมแสบ <laughs> แต่เก่าเป็นสามแสบ มานี่เป็นสี่สหายแล้วนะคะ รวมเอาแม่มาร่วมนำนะคะเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะแม่โกโก้ แม่โกโก้นี่ก็อารมณ์ร้ายคือกันเด้อค่ะทุกคน เพิ่นฮ้ายลูกเพิ่น เพิ่นเห่า เวลาลูกเพิ่นเว้ายากเพิ่นก็เห่าว่งว่งว่งนะคะทุกคน เบิ่งพุ้นน่ะเจ้าอันลาเต้เลียแผลให้คาปูชิโน่นะคะ คาปูเนี่ยก็คือเก่าค่ะทุกคน ซนนะคะ ซนเล่นซนแบบว่าเล่นให้เจ้าของบาดเจ็บแหมค่ะทุกคน เล่นดิ้นแรงนะคะ แต่เพิ่นสิรู้จักความก็คือว่าเพิ่นบ่ออกไปไสไกลเนาะค่ะเนาะ ก็สิเล่นอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ แถวนำบริเวณบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนกะแล่งน้อยนี่ก็ดื้อคือเก่านะคะ ดื้อคือเวลาเราปล่อยนี่เพิ่นสิแล่นไปพู้นล่ะนอกบ้านแล่นไปไกลๆเลยค่ะทุกคน แล่นไปเกือบถนนใหญ่แล่นไปพู้นแถวสาปลานะคะ แล้วก็แถวบ้านที่เพิ่นมีไก่นะคะทุกคน ไปไล่ไก่เขาเจ้าแตกซวดซวดออก โอ๊ย ลำไยก็ใจหายใจคว่ำคือเก่าอีกเช่นเคยค่ะทุกคน <laughs> ว่าสิบ่ปล่อยแล้วบัดนี้เพิ่นก็อ้อนแหมค่ะ นะคะ เพิ่นอ้อนเรา เราก็ต้องใจอ่อนเนาะค่ะ ใจอ่อนปล่อยเพิ่นจั่งซี้นะคะทุกคน พอปล่อยแล้วเพิ่นแล่นไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มนั่นน่ะค่ะทุกคนเริ่มสิชินแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน โอ้ย เป็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่าเอ็นดูเนาะค่ะ เบิ่งยามใดก็น่ารักแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้ยามนั้นค่ะทุกคน <laughs> ลำไยล่ะโอ๊ย น่ารักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ น้องหมาเพิ่นก็สร้างรอยยิ้มให้เราเนาะค่ะเนาะ สร้างรอยยิ้ม ให้พ่อกับแม่นะคะ พอได้หยอกนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย แม่โกโก้ สาวกะแล่งน้อย หมอลำซิ่ง แล้วก็บ่าวลาเต้นะคะ กับสาวคาปูชิโน่นะคะ สาวคาปูนะคะทุกคน หมดแล้ว ทีนี้หมดแล้ว ให้กินวันละนิดละหน่อยนะลูกนะ กินวันละนิดละหน่อย เล่นกับพ่ออยู่หน้าบ้านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนบ่ายล่ะค่ะทุกคน ตอนบ่ายแก่ๆนะคะเนาะ บ่ายแก่ๆ บ่าย 4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ 4 โมงครึ่ง เกือบ 5 โมง แดดก็ยังร้อนคือเก่าค่ะทุกคน แดดแรงแดดร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ ร้อนคักค่ะทุกคน แดดนี่ โอ้ย ว่ามันสิไหม้พู้นล่ะค่ะทุกคน แฮ่งย้านน้องหมาเพิ่นหงุดหงิดอยู่เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็คิดเดะค่ะ คิดอยากพาเพิ่นไปเที่ยวทะเล โอ้ เพิ่นคือสิแล่นเล่นดีเนาะค่ะ แต่ว่า <laughs> สิเบิ่งยากนะคะ คันมีหลายๆคนช่วยกันจับไว้จูงก็คือให้เพิ่นใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็เราก็จูงเพิ่นย่างเล่นแล่นเล่นไปนำน่ะคือสิ โอ๊ย น่ารักมีความสุขเนาะค่ะทุกคน ก็นี่แหละค่ะทุกคนก็หัดเพิ่นไว้เนาะ หัดให้เพิ่นชินนะคะ ชินกับการที่ว่าเราผูกไว้ แล้วก็เวลาเพิ่นไปเราก็จูงเพิ่นไปจั่งซี้นะคะทุกคน ก็พยายามหัดให้เพิ่นชินไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ลึงค่ะทุกคน พ่อกับแม่นี่ต้องใจแข็งสุดๆล่ะค่ะทุกคน แต่พ่อเพิ่นน่ะใจแข็งอยู่แต่ลำไยน่ะใจอ่อนนะคะ แต่ลางเทื่อคันเว้ายากนี่ก็โอ๊ยนะคะ <chuckles> ก็ ใจสูนคือกันเดะค่ะทุกคนเนาะ ลางเทื่อเพิ่นเว้ายากเพิ่นร้องจั่งซี้ลางเทื่อ อั่น ยามอยากร้องก็ร้องจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตามประสาหมานั่นน่ะค่ะทุกคน เพิ่นร้อนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ขนาดคนก็ยังร้อนนะคะทุกคน ร้อนร้อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ่ายแก่ๆนี่ก็เริ่มอากาศก็เริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ เริ่มดีขึ้นเริ่มมีลมพัดโชยๆจักหน่อยนะคะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะโอ้โฮ ลาเต้ลูกรักของพ่อนะคะ เออ พู้นน่ะ พ่อก็ชอบแกล้งนะคะ พ่อรักหรอกลาเต้ถึงแกล้งลาเต้เนาะลาเต้อย่างอนนะ <chuckles> เพิ่นก็สิงอนเด้อค่ะลางเทื่อหั้นงอนเก่งเก่งนะคะ แต่เพิ่นก็รู้นะคะทุกคนรู้ว่าพ่อนี่รักเพิ่นหลายกว่าหมู่นะคะเพราะว่าพ่อสิตามใจเพิ่นหลายกว่าหมู่นะคะทุกคนตามใจ ให้อภิสิทธิ์หลายอย่างค่ะทุกคน <chuckles> เออ <chuckles> เพิ่นน่ารักเนาะค่ะเนาะเพิ่นน่ารักเพิ่นบ่ดื้อบ่ซน นะคะ ดื้อก็ดื้อน้อยกว่าหมู่น่ะค่ะทุกคน เออ ตอนนี้คนที่ดื้อที่สุดนะคะ เออ ก็คือกะแลงน้อยค่ะตอนนี้ กะแลงน้อยนี่สิดื้อที่สุดเลยนะคะ ดื้อซนนะคะแล้วก็ล็อกแล็กๆบ่อยู่ซื่อๆค่ะทุกคน เออ <chuckles> สาวกะแลงน้อยนะ บ่อยู่ซื่อๆแล่นหน้าแล่นหลังรนอยู่หั้นล่ะค่ะทุกคนรนเพิ่นรน โอ้โฮลาเต้เล่นกับพ่อน่ารักเชียวนะ แล้วก็ทำตัวอ่อนปวกเปียกนะคะจั่งซี้บัดดีครับบัดดีครับว่าซั้นพ่อเพิ่นว่า เออ หวัดดีท่านผู้ชมครับผมเนาะลาเต้เนาะ ผมขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจมาชมผมมาชมความน่ารัก แล้วก็หมั่นเขี้ยวนะคะเบิ่งพ่อเพิ่นหมั่นเขี้ยวนะคะ มาชมความน่ารักของน้องลาเต้นะคะ กับเพื่อนๆแสนซน ตอนนี้เป็นสี่สหายแล้วนะคะ เอาแม่โกโก้มาร่วมแก๊งด้วย <chuckles> ตอนแต่กี้เพิ่นนั่น ก็บ่ค่อยได้มาเข้าในเฟรมเนาะค่ะเนาะค่ะไอ้แม่โกโก้เพราะว่า เราก็ปล่อยเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่กับลูกดอกค่ะเพิ่นก็สิไปหาเล่นหาเที่ยวตามประสาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า โดนโดนเพิ่นค่อยสิมาเล่นกับลูกเพิ่นน่ะแหมค่ะทุกคนบัดทีนี้เกิดการ นี่ล่ะค่ะ มาไล่เป็ดไล่ไก่ บัดนี้ก็เลยต้อง ผูกไว้เนาะค่ะพอเราผูกไว้แล้วเพิ่นก็ได้อยู่ครบนะคะครบองค์ประชุมเพิ่นล่ะค่ะทุกคน <chuckles> เออ ครบครอบครัวใหญ่นะคะครบครอบครัวเพิ่นหนึ่งแม่สามลูกนะคะ ก็เลยเอามารวม นะคะ เป็นแก๊งเดียวกันเนาะ สี่สหาย นะคะ จอมซนนะคะ เบิ่งพุ่นนะเจ้ากะแลงน้อย <laughs> สาวกะแลงน้อยนี่กัดนั่นกัดนี่เล่นตลอดค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ไคค่ะทุกคน ช่วงดื้อก็ดื้อเนาะค่ะเนาะ ช่วง รู้ก็รู้นะคะ เป็นคนรู้ผู้ดีนะคะ เล่นกับพ่อเพิ่น คันพ่อกับแม่อยู่บ้านนั่น เว้าง่ายค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นอุ่นใจเนาะค่ะเนาะ อุ่นใจ นอนเล่นเอดเลดอัดลาดนะคะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ นอนเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ สบายเลยเนาะเด็กๆเนาะ มีพ่อกับแม่มานั่งเล่นเป็นเพื่อน พ่อกับแม่อยู่ด้วยก็อุ่นใจนะลูกเนาะ เนาะกะแลงน้อย พอพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วโอ้ยกลัวใช่ไหม หนูกลัวเหรอลูก หนูกลัวจะมีคนมา จับหนูเหรอ หืม กลัวไม่ปลอดภัยเหรอ ดูสินะแม่โกโก้เลียแผลให้คาปู แต่คาปูนี่ชอบซาดิสบ่คาปู มีแผลได้ตลอดกาล เพิ่นน่ะสิมักกัดกันกับกะแลงน้อยเด้อค่ะ เวลาผูกใกล้กันนี่ โอ๊ย กัดกันตลอดค่ะทุกคน ยิงแขวใส่กันตลอด <laughs> ต้องผูกห่างกันเด้อค่ะทุกคน พ่อบอกว่านี่ กะแลงน้อยกะแลงน้อย ห้ามดื้อห้ามซนนะลูก เข้าใจไหมนี่ เป็นคนเก่ง หนูห้ามดื้อห้ามซน เวลาพ่อปล่อยหนูก็อย่าไปวิ่งไกล พ่อเพิ่นว่า วิ่งแถวบ้านเรานี่ ถ้าทำตัวเป็นเด็กดี พ่อก็จะปล่อยเห็นไหมเหมือนลาเต้นะพ่อก็จะปล่อย พ่อลาเต้น่ะ ไม่ไปไหน เฝ้าอยู่บ้านนอนเล่นอยู่บ้าน พ่อก็รักหนู พ่อเพิ่นว่า <laughs> รักทุกคน พ่อรักลูกทุกคนนะนะพ่อเพิ่นว่า <laughs> หมาเพิ่นก็รู้เด้ค่ะ เพิ่นเบิ่งออกเนาะค่ะเนาะ แม่โกโก้เหมือนกันนะ แม่โกโก้เนี่ยพ่อเพิ่นว่า แม่โกโก้ก็อย่าพาลูกไปเล่นไกลอยู่บ้านเฝ้าบ้านให้พ่อกับแม่ นำโชคนำลาภมาให้พ่อกับแม่นะ ให้พ่อกับแม่ถูกหวยรวยเบอร์นะลูกเนาะ ถ้าพ่อกับแม่มีเงินเยอะๆพวกหนูก็จะได้สบายได้กินดีอยู่ดีนะลูกเพิ่นว่า <laughs> ทุกคน ลาเต้นะคะ สาวกะแลงน้อย กับบ่าวลาเต้ค่ะทุกคนเบิ่งพู้นน่ะ เอ๊เบิ่งทุกคน <laughs> เป็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ พอดีพี่ไดมอนด์นะคะเนาะน้องไดมอนด์มาเล่นนำนะคะ มาเล่นนำน้องๆ พู้นน่ะ สิแม่นเพิ่นอ้อนพ่อคักเนาะเต้เนาะพู้นน่ะค่ะทุกคน พู้นน่ะ <laughs> อ้อนพ่อคักเบิ่งพ่อเพิ่นก็กอดเอาว่าซั้นค่ะทุกคนเบิ่งแหน่ค่ะเอ้ยพ่อลูก พ่อลูกคู่นี้เนาะเฮ้อสิแม่นเพิ่นรักกันแรงค่ะทุกคน นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็นี่แหละค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะถ่ายภาพบรรยากาศนะคะน่ารักๆนะคะ ของ หมาน้อยแล้วก็กับพ่อนะคะเนาะกับอ้ายชายนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนำกันนะคะเนาะทุกมื้อทุกมื้อเลยนะคะ นะคะโดนๆล่ะค่ะทุกคนลำไยก็สิ คันมีอิหยังเปลี่ยนแปลงหรือได้ไปเล่นไปเที่ยว จั่งซี้ก็สิได้อัปเดตอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ผัดบ่ค่อยได้มีเวลาไปนะคะ ก็เลยต้องลงแต่คลิปนะคะน้องหมาอย่างเดียวเนาะค่ะตอนนี้ ทุกคนก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ <laughs> ลำไยก็นี่ล่ะค่ะ เห็นยามใดก็ เห็นความน่ารักของเพิ่นน่ะแหมค่ะทุกคนเราผัด อดที่สิถ่ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะอดที่สิบันทึก ภาพความทรงจำไว้น่ะค่ะทุกคน เราก็ไว้ท่าเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็น่ารักไปเพราะเพิ่น เราก็ผูกพันเล่นนำเพิ่นทุกมื้อก็เกิดความผูกพันนะคะเนาะ เกิดความผูกพันความเอ็นดู ห่วงหาอาทรนะคะ พู้นน่ะพ่อเพิ่นเอาขนมมาล่ออีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> เอาขนมมาล่อซื่อๆค่ะทุกคน ที่จริงนี่โดนอาจสิให้ โดนๆให้เทื่อล่ะค่ะทุกคน บ่ซั้นนั้น บ่ได้ค่ะทุกคน กินหลายก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ กินพอหอมปากหอมคอนะคะ เบิ่งพู้นน่ะพ่อเพิ่น เอ้ย เด็กๆ นี่ค่ะทุกคนเบิ่งเพิ่นพู้นน่ะ เพิ่นมาคล้องกันอยู่พี้ค่ะทุกคนกระดิกหางดิกๆนะคะ หิวข้าวอีกแล้วใช่ไหมลูกหือ หิวข้าวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อหาข้าวให้กินนะลูกนะ เออ <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน เออ เวลาเราผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเล่นนำกันจั่งซี้ล่ะ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นตอนเย็นนะคะทุกคน ตอนกลางคืนนะคะเนาะ เบิ่งพ่อเพิ่นเล่นกับลาเต้อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน นอนเล่นกับลาเต้ เพิ่นว่าเล่นกับน้องลาเต้ แต่โอ้โฮ ลาเต้นี่แบบว่า <laughs> สิขึ้นขี่พ่ออย่างเดียวบ่เต้ฮะ เอ๊ เพิ่นน่ะกอดกัน <laughs> เออ ปุ่นคาปูก็บ่ยอมเด้อค่ะ คาปูก็บ่น้อยหน้าค่ะทุกคน <laughs> คาปูมันรู้จักเด้อค่ะทุกคน คาปูก็อยากเล่นนำพ่อเนาะ เห็นลาเต้มาหาพ่อ คาปูก็อยากเล่นนำนะคะ เนาะคาปูเนาะ นะคาปู คาปูชิโน่เบิ่งพ่อเพิ่น <laughs> พ่อไม่ไหวแล้วนะ พ่อจะนอน ทำไมมาแกล้งพ่อนะ เออ ค่ะทุกคน เออ น่ารักน่าเอ็นดูเนาะค่ะเนาะ เออ เราให้ความรักเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ให้ความรักเรากลับมานะคะเนาะ เออ เพิ่นเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยเด้อค่ะทุกคนน้องหมานี่ คันเราเลี้ยงเราฝึกเพิ่นดีดีนี่เพิ่นสิรู้จักความแรงค่ะ ตอนนี้ก็พยายามนี่แหละค่ะทุกคน พยายามฝึก พยายาม ให้เพิ่นแสนรู้นะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มรู้เรื่องแบบว่า เพิ่นดีอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เวลาพ่อเพิ่นป้อนขนมนะคะเนาะ เพิ่นสิรู้จักรอคิว เพิ่นสิบ่กัดกันเลยเดะค่ะนี่ อันนี้เพิ่นน่ารักตรงนี้แหละค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็แสนรู้นะคะเนาะ เพิ่นสิรู้จักรอคิวนั่นแหมค่ะ ปกตินี่เวลาเราให้ข้าวให้อาหารนะคะน้องหมาเนาะ โดยปกติเพิ่นก็สิแย่งกันแม่นบ่คะ อันนี้พ่อเพิ่นสิให้เป็นคิวนั่นแหมค่ะ เรียงคิวกัน เรียงกัน เออ นั่นล่ะเป็นภาพที่แบบว่า เออ น่ารัก ลำไยเบิ่งยามใดก็ยิ้มยามนั้นค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ <laughs> เบิ่งพ่อเพิ่นแกล้ง ค่ะทุกคน เนาะค่ะเนาะ เออ ลำไยน่ะเบิ่งยามใดก็ยิ้มยามนั้นนะคะ เพิ่นแบบรู้จักการรอคอยนะคะ รู้จักความว่าแสนรู้นำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเราก็ฝึก อ้ายเพิ่นก็น่ารักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เก่งเด้อค่ะ ใจเย็นนะคะ เพิ่นใจเย็น เป็นคนใจเย็นใจดีมีเมตตาเนาะค่ะเนาะ นะคะ <laughs> กระดิกหางดิกๆนะลูกเนาะ คนใจเย็นมีเมตตานี่แหละค่ะทุกคนเลี้ยงสัตว์นี่ก็สัตว์ก็ น่ารักนำเนาะค่ะเนาะ โอ้โฮคาปูนี่ไม่ยอมแล้วใช่ไหมนี่ คาปูกับลาเต้นี่ทำไมต้องมาแกล้งพ่อด้วย พ่อไม่ได้นอนเลยวันนั้นพ่อก็แกล้งกลับเลยเห็นไหมเนี่ย <chuckles> เออ เออ แกล้งพ่อพ่อแกล้งกลับเลยนะ อืม นะพ่อเพิ่นก็ได้ เนาะค่ะเนาะพ่อเพิ่นก็น่ารักน่ารักค่ะทุกคน เออ เพิ่นเล่นกับหมาเนาะเล่นบ่เบื่อค่ะทุกคนเล่น แบบเรามีความสุขอะนะคะเวลาเราหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆคือจั่งลำไยว่าหั้นแหละ เรามาฮอดบ้านนะคะมาเห็นน้องหมา มารับเรามาต้อนรับเนาะค่ะทุกคนมาต้อนรับกระดิกหางดิกๆเราย่างลงรถนะคะก็มากระดิกหางหาเรานะคะ เออ เหมือนกับว่านี่พ่อกับแม่มาแล้วนี่ค่ะ เราก็คือจั่งว่าลูกท่าอยู่เรือนจั่งซี้เนาะค่ะทุกคนมาแล้วก็ เพิ่นก็มา กระดิกหางมา เหมือนสิกอดเราน่ะแหมค่ะทุกคน มากอดมาหยังเราเนี่ยเต้นใส่เราน่ะแหมค่ะแบบว่าด้วยความรักนะคะ เราก็เบิ่งออกเนาะค่ะเนาะลักษณะหมาที่เพิ่นแบบว่ารักเรา ด้วยความรักกระดิกหางดิกๆเราก็ลูบหัวเพิ่นนะคะ เบิ่งพู้นน่ะพ่อเพิ่น <chuckles> ทุกคน โอ๊ยพ่ออย่าแกล้งลาเต้เลยลาเต้ยอมแล้วเนาะ <chuckles> ลาเต้ยอมแล้วพ่อ พ่ออย่าแกล้งลาเต้เลย อืม สมกับเป็นลูกรักของพ่อจริงๆ ลูกรักของพ่อนะเนี่ยลูกรักของพ่อสมชาย อืม <chuckles> เบิ่งพ่อเพิ่นก็ได้ <chuckles> โอ้แม่โกโก้ก็มาเล่นด้วยแล้วทีนี้แม่โกโก้ก็ไม่ยอมแล้ว เออเนาะแม่โกโก้เนาะแม่โกโก้ก็รักพ่อเหมือนกันนะพ่อทำไมต้องกอดแต่ลาเต้เนาะ เออ <chuckles> เออเพิ่นก็รู้เด้อค่ะทุกคนน้องหมาน่ะเนาะ เออ เพิ่น แม่โกโก้กับ สาวคาปูชิโน่ หยอกกันค่ะทุกคน เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็หยอกกันเล่นกันแบบอย่างมีความสุขเนาะค่ะ ให้เพิ่นรีแลกซ์เนาะค่ะทุกคนรีแลกซ์ คลายเครียดผ่อนคลายนะคะพ่อกับแม่ก็ได้คลายเครียดได้ผ่อนคลายคือกันเนาะค่ะเนาะ เออ มาเห็นน้องหมาก็ นี่ล่ะค่ะก็มีความสุขไปนำเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นมีความสุขเราก็มีความสุขนำเพิ่นนะคะเวลาเพิ่นมีความทุกข์นะคะเราก็มีความทุกข์ไปนำเพิ่นนะคะทุกคน ความรักความผูกพันนะคะ ของน้องหมา นี่แหละค่ะ อันน้องหมานะ ถึงสิเป็นเนี่ย คันเราเลี้ยงเราก็เลี้ยงเลยค่ะทุกคน เป็นหมาพันธุ์พื้นบ้านเราล่ะค่ะทุกคน เลี้ยงง่าย นี่พุ่นน่ะเจ้าลาเต้ ลำไยว่าเพิ่นก็เลี้ยงง่ายเดะค่ะ เลี้ยงง่ายอยู่ แต่เพิ่นสิเหมาะสำหรับแบบว่า เป็นหมาบ้าน เป็นหมาแบบว่า อยู่นำไร่นำนา นำสวน นะคะ มีพื้นที่หลายหลายให้เพิ่นจั่งซี้นะคะทุกคน ให้เพิ่นได้วิ่งเล่นนะคะ วิ่งเล่นแล่น เพิ่นมักบริเวณกว้างเนาะค่ะเนาะ พื้นที่กว้างจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สิได้แล่นเล่นนะคะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน ลำไยก็รอคอยอยู่ รอคอยเวลา รอคอยเวลาแล้วก็โอกาสนะคะเนาะ ที่สิได้กลับไปอยู่บ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่จังหวัดบึงกาฬเรานี่ล่ะ ลำไยก็รอคอยอยู่ค่ะทุกคน <laughs> รอคอย อยากให้แบบว่าเป็นห่วงน้องหมานะคะทุกคน อยากให้เพิ่นมีความสุขเนาะค่ะเนาะ อยากให้เพิ่นมีความสุข กับการใช้ชีวิตนะคะ อยากให้เพิ่นท่องเที่ยว เบิ่งพู้นน่ะ เฮ้ย เจ้าลาเต้ เล่นกับพ่อดีเนาะ เต้เนาะ ฮู้หมู่เขาเจ้าเล่นกันหยอกกันก็บ่ไปเล่นนำหมู่ พ่อเพิ่นไล่ไปก็บ่ไป เฝ้าแต่พ่ออยู่หั้นล่ะค่ะทุกคน <laughs> ทำไมล่ะลูก หนูกลัวพ่อหายเหรอ ฮะ ฮะ เฝ้าแต่พ่อ คิดถึงพ่อใช่ไหม ถ้าพูดได้นี่จะบอกว่าผมคิดถึงพ่อ ผมก็นั่งเฝ้าพ่ออยู่นี่แหละ พ่อบอกว่าไปเล่นกับเพื่อนเลยนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย